สวัสดีช่องใบเตยไดอารี่นะครับ วันนี้จะพาใบเตยไปลงน้ำนิดหนึ่งเนาะกับวันที่อากาศหนาวหนาว ไม่รู้ว่าใบเตยจะเล่นน้ำหรือเปล่า แต่ก็พาไปดูครับงั้นก็ติดตามไปเลยครับ ติดตามกันมาเลยเนาะ เดินอย่างเท่เลยเนาะเดินเต็มถนนเลยเนาะพาเดินลงข้างล่างแล้วก็ดีนะ เดินเหมือนมาเฟียเลยเนาะ ไหนก็ติดตามกันไปนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า วันที่อากาศหนาวๆอย่างนี้ใบเตยจะเล่นน้ำหรือเปล่า แต่ยังไงก็ไม่เสียเปล่าแล้วครับ ยังไงก็ ใบเตยก็ได้เดินออกกำลังกายเนาะในเดินออกกำลังกาย ใน ยามเย็นกับบรรยากาศ หนาวหนาวอันแสนหนาวนี่นะครับ เดินก็ไปย่ำก็ไปก้าวไป เดินตรงเลนด้วยนะ ชิดซ้ายครับชิดซ้าย เดินข้างล่างก็ดีนะตาเอ้ย เดินข้างล่างก็ได้ เดินซะเต็มถนนเลยครับ <laughs> เรียกว่ารถเต็มถนนเลนหนึ่งเลยเนาะเตย ไปดูครับว่าใบเตยจะอาบน้ำไหม กับหนาวความหนาวเนี่ยขนาดนี้ อีกเจ้าบ้านมาใส่ครับแล้วใส่ตะข่ายเนาะใส่ปลาถูกไหมครับ ถูกไหมได้ปลาหรือเปล่า <laughs> ได้กุ้งเนาะโอ้ได้เยอะอยู่ครับได้เยอะเนาะ ได้กุ้งได้กุ้ง เดินต่อไปครับเดินต่อไปก็ ไม่ไกลครับใกล้จะถึงที่อาบน้ำแล้วล่ะ ลมก็แรงแรง มือสั่นยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมืออาจจะสั่นนิดนึง เข้ามาแล้วก็มา รับชมกันได้ครับทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับช่องเล็กๆนะฝากไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับ ไปเดินกล้องเอา เดินกล้องรถ ไปเดินข้างล่างครับเดินข้างล่าง ไอ้เตยเดินข้างล่างดีกว่า ปลอดภัยดีกว่า แต่จริงก็รถไม่ค่อยมีรถแล้วครับแต่ว่า เดินข้างล่างโอเคกว่า แต่เดินข้างล่างก็จะสั่นนิดหนึ่งเนาะ สั่น ไม่รู้ว่ามีช้างมาอาบน้ำกันบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าอากาศหนาวขนาดนี้คงไม่มีช้างเชือกไหนมาอาบแล้วมั้ง อันนี้ก็ให้มาอาบนิดนึงถึงไม่อาบถ้าใบเตยไม่อาบหรือไม่กินน้ำก็ อย่างน้อยก็เดินไปแล้วก็เดินกลับเนาะถือว่าเป็นการออกกำลังกายในตัวครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายในตัว มาออกกำลังกายกันนะอากาศหนาวๆร่างกายจะได้แข็งแรงและก็สดชื่นครับ ตามก็มาเกือบถึงแล้วเกือบถึงท่าน้ำแล้ว ผมรับรองว่าคนไม่ลงแน่น้ำแน่ครับ หนาวขนาดนี้ <laughs> ผมคงไม่ลงน้ำครับผมคงไม่ลงนะแต่ไม่รู้ใบเตยจะลงไหม อีกเรื่องหนึ่งครับใบเตยนะ หลังจากวันนี้พาไปอยู่ป่า ทั้งวันครับไปยืนตากแดด เพราะว่า อากาศหนาวมาก9 โมงกว่าเรียกว่าพระอาทิตย์ยังไม่ออกมาเลยครับ <laughs> เรียกพระอาทิตย์ไม่ออกให้ คือมาออกช่วงสายๆนิดนึงเนาะแต่ว่า ก็พอ ให้ความร้อนได้บ้างครับ คือแบบ อยู่ๆก็มาหนาวเนาะมาหนาวช่วงปลายปีเลยก็อาจจะปรับตัวไม่ทันนิดนึงเนาะหลายๆท่านก็ปรับตัวไม่ทันผมก็ปรับตัวไม่ทันเหมือนกันครับ อยู่ๆเพิ่งมาหนาว 2-3 วันนี่แหละ ไม่หนาวแบบเบาๆนะหนาวแรงเลย มาหนาวแบบหนาวแรงๆเนาะ ไหนก็ฝากดูแลสุขภาพทุกท่านเลยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ดูแลแล้วก็มาดูช่องใบเตยด้วย <laughs> ฝากไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับถ้าทุกท่านที่ท่านใดที่ดูคลิปแล้วเนาะก็ฝากติชมเข้ามาเลยนะครับติชมให้กันได้ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะมาให้ความรู้กับ ก็เรียกว่าพ่อควานฝึกหัดอะไร <laughs> พ่อควานฝึกหัด ทำ YouTube ครับฝึกหัดทำ YouTube ไปเดินไป ลงไปถึงท่าน้ำแล้วครับลงท่าลงเนาะแต่จะลงชันนิดนึง แต่ก็ลงได้ครับ เอาไปลงท่านั้นก็ไม่ได้ครับเพราะว่าก็มีดูดทรายดูดอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะยากนิดนึงแต่ตรงนี้ชันแต่ว่าลงได้ครับลงได้ โอ้ ทรายเต็มขโมงเลยครับทราย ก็และดินเนาะ ดินที่ใบเตยเล่นเนาะ เล่นอยู่บนหลังครับ ฝุ่นตลบเลยครับฝุ่นตลบ ไปดูซิใบเตยจะทนหนาวได้ไหม จะลงน้ำหรือเปล่า ครับตามกันมาเลย ลงมาอาบน้ำเป็นตัวอย่างของ <laughs> ก็เอาเป็นตัวอย่างคนหน่อย คนยังไม่อาบน้ำเลยเน่าหมดแล้ว อาบน้ำเป็นตัวอย่างคนหน่อย ทนหนาวได้ไหมโอ้น้ำลดมากเลยครับน้ำลดมาก น้ำลดจริงๆ โอ้ย เรียกว่าฝุ่นตลบเลยตอนนี้ กินไหมใบเตย ไงก็ให้อาบสักนิดหนึ่งก็ดีจะได้สดชื่นครับ กินน้ำหน่อย กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย ใกล้ๆเนาะ โอเค กินน้ำหน่อยนะ อ้าวคุณตาพาลงน้ำหน่อย ถอดเสื้อเร็ว เป็นตัวอย่างช้างหน่อย อย่าให้ช้างลงคนเดียวนะ ให้ช้างลงคนเดียว <laughs> ต้องลงเป็นเพื่อนช้างด้วย ผมลงไม่ได้ครับถือโทรศัพท์อยู่นะถ้าไม่ถือโทรศัพท์ถ่ายก็อาจจะลงไป <laughs> ลงไปเป็นตัวอย่างช้างก่อน จะได้รู้ว่าเราก็ทนหนาวได้นะ กินไปกินน้ำ อาบสักนิดหนึ่งก็คงจะดีนะจะได้แบบ เรียกว่าทำความสะอาดร่างกายนิดหนึ่งเนาะฝุ่นเยอะเกิน แล้วก็จะได้กระปรี้กระเป๋าเนาะเวลาเดินกลับ จะได้กระฉับกระเฉงนิดนึงใบเตย หลังจากยืนซึมๆมา เยอะหนาวมาทั้งคืนละ หนาวอีกหน่อยจะเป็นไรไปนี่ <laughs> กินไปกินน้ำกินเยอะๆครับ ฟังเสียงอะไรอยู่ครับเนี่ย มีหยุดฟังเสียงด้วย <laughs> มีหยุดฟังเสียงด้วยเหรอเนี่ย กินไหมผักละ พาลงน้ำหน่อยสักนิดนึง ไปลงไป คนก็ต้องพาลงสิคุณตาพาลงก่อนเลยถอดเสื้อดี <laughs> โอ้เนาะ ลงไปสิ คุณตาไม่พาเป็นแบบไม่เป็นเพื่อนเลยโอ้ไม่เป็นตัวอย่างเนาะ <laughs> ช้างก็หนาวคนก็หนาว <laughs> เอาลงไปนิดนึงแล้ว กินหน่อยกินน้ำหน่อย ดันลงไปหน่อย <laughs> เนาะเอาผมลืนลงลืนในน้ำหน่อย โอ้เย็นจัดเหมือนกันครับ น้ำก็เย็นจัดเหมือนกันนะ <laughs> เย็นมากเลยน้ำ ลงไปน้ำหน่อยแล้วไปจุ่มน้ำหน่อย โอ้ยช้างกลัวน้ำแล้วกันเนี่ย <laughs> ช้างกลัวน้ำเลย <laughs> สั่นเลยโอ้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 ย ลงไปนอนนิดนึงโอ้ยแปลเนาะตอนนี้แสดงว่าอากาศหนาวจัด ให้ลงนิดนึงให้นอนตรงนี้แหละ นอนหน่อยแล้ว นอนหน่อยแล้ว <laughs> นอนลงละ เดี๋ยวว่า ช้างก็กลัวน้ำเหมือนกันครับ ตุ๋มๆใส่น้ำเลยโว้ย ไม่ได้กลัวน้ำแล้วกันเนี่ย จะเอาให้คนเปียกด้วย เรียกว่าจะเอาให้คนเปียกด้วยเนาะ <laughs> เอาให้คนเปียกด้วย ก็เรียกปล่อยตอร์ปิโดแล้วเอาล้างน้ำล้างตัวหน่อยให้นอนหน่อยแล้วตาให้นอนหน่อย ล้างตัวหน่อยจะได้สดชื่นมาแล้วทั้งทีนะ ให้ไปเลยเหรอ ก็ลงด้วยวะ <laughs> โอ้มาเลยให้ลงด้วยวะ ไปไหนนี่ โอ้ยเนาะ หนาวแล้ว อ่ะเนื้อมีแรงตัวแรงเนื้อมีแรงตัวตกเนาะเอา เนื้อมีแรงตกเนาะ เอาไปตัว เอ้ยไปตามคุณตาหน่อยนะ <laughs> ไปงั้นไม่ลงน้ำก็กลับบ้านกลับบ้านหน่อยยืนเก๊กเนาะ เฮ้ยมันไม่ยืนเท่ๆอีกเนาะโอ้ยดูสะบัดน้ำใส่ ยังไงนี่ ไม่ลงน้ำ <laughs> ช้างก็กลัวน้ำไปคุณตาเรียกไป เรียกกลับบ้านนะเรียกกลับบ้าน โอ้ย ไปกลับบ้านกลับบ้าน ไป เอามาจูงไปดิครับ <laughs> เอ้ยเนาะ เอาอยากตากแดดตรงทรายเหรอครับ อยากตากแดดทรายก็ไม่บอก ไปเรียกไปวะตา อ๋ออยากเก๊กเก๊กหล่อตรงทรายอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไปไป ไปไปไป ไปนู่นไปขึ้นไป ไปกลับบ้านกลับบ้านไม่อาบน้ำก็กลับบ้านครับ ไม่อาบน้ำก็กลับบ้าน ไปเถอะไปเถอะกลับบ้านนะกลับบ้าน <laughs> ใบเตยไม่อาบน้ำครับสรุปว่าใบเตยไม่อาบน้ำเฉลยผลออกมาแล้วใบเตยไม่อาบน้ำคนยังไม่อาบเลยเนาะ <laughs> คนยังหนาวเลย <laughs> ช้างก็หนาวเป็นเหมือนกันนะ แต่ว่ามากินน้ำนิดหนึ่งก็ยังดีแล้วก็ เดินออกกำลังกายเนาะ กินน้ำแล้วก็เดินออกกำลังกายหน่อย เดี๋ยวให้ใบเตยนะอ่ะตาพาไปเลยพาขึ้นไป ตาเดินไปทั่วเลย ไป ไปดมกลิ่นเพื่อนอยู่นี่แหละไป ไปพาคุณตาพากลับบ้านแล้วครับตอนนี้เนาะ งั้นก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากติชมแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ